พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าวาดวัดป่ารัชดารามขอโอกาสพระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกพระภิกษุสามเณรทุกรูปขอเจริญพรญาติโยม ซึ่งวันนี้เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ก็คือ คุณครูนุดานามแก้ว แล้วก็มีเจ้าภาพเสริม ร้านกาแฟสดหอมละไม ไก่หมุนจันยา คุณสุรี ไพโรจน์ธีระ ธีระรัตน์ น้ำเฉาก๊วยเจ๊กหวยซึ่ง คุณครูนุดานามแก้วได้ปรารภ วันเกิดวันเกิดก็ได้ ถวายภัตตาหารในวันนี้ ก็การที่เราได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่า เราได้ สิ่งที่ดีที่สุด การ มาของเราก็คือมี สามอย่างมีดีอยู่สามอย่างการเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งมาดี เพราะมีบุญ สอง อยู่ดี เพราะมีคุณสาม ไปดีเพราะมีทุนการที่เรามาดีเพราะมีบุญภาษาบาลีท่านเรียกว่าปุเพกตปุญญตาก็คือว่าการที่เราเกิดมาทำไมถึงบอกว่ามาดีเพราะมีบุญมีบุญที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีร่างกายที่สมบูรณ์มี อวัยวะที่สมบูรณ์มีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินที่มีการงานมีเงินมีสิ่งต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีคือว่าเราได้ สิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็คือว่ามีโอกาสได้ทำบุญอย่างเช่นวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาทำบุญกับพระเถระหรือพระภิกษุสามเณรที่ท่านมาจากที่ต่างๆหรือว่ามาจากที่สี่มารวมกัน แล้วก็ได้ทำบุญถวายภัตตาหารเพล สิ่งนี้เรียกว่า เราได้สิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ถือว่าได้ดีแล้วเพราะว่าเรามีบุญอันกระทำไว้ในก่อนคือบุญนำมาปุเพกตปุญญตาส่วนที่สองที่ท่านเรียกว่าอยู่ดีเพราะมีคุณก็คือมีคุณธรรมคุณธรรมพระท่านก็มีคุณธรรมของท่านก็คือมีศีลญาติโยมก็มีคุณธรรมมีศีลห้าเป็นเครื่องอาศัยเป็นเครื่องอยู่ในปัจจุบันต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ลูกก็ทำหน้าที่ของลูกก็คือว่าถ้าเป็นภาษาบาลีตัวหนึ่งก็จะบอกว่าอัตตะสัมมาปณิธิก็คือการตั้งตนไว้ชอบเรามีคุณงามความดีมีคุณธรรมสังคมก็อยู่เป็นสุขสังคมก็ร่มเย็นอันนี้ท่านเรียกว่า มา อ่า อยู่ดีเพราะมีคุณก็คือมีคุณธรรม มีศีลธรรมนั่นเอง ไปดีเพราะมีทุน ถึงเราจากโลกนี้ไป เราก็มีทุนที่จะไป ภาษาพระเรียกว่าสุขโต สุขโตเรียกว่าผู้ไปดีแล้ว ก็คือเรามีบุญกุศลที่เราได้ทำไว้ เราเกิดเป็นมนุษย์ เราก็มาได้ให้ทาน ได้รักษาศีล ได้เจริญภาวนา ได้บำเพ็ญ ได้บำเพ็ญบุญต่างๆ อันนี้ถือว่าเราได้ครบทั้งสามอย่างก็คือ เป็นผู้มาดีเพราะมีบุญ อยู่ดีเพราะมีคุณ แล้วก็สุดท้ายเราจากโลกนี้ไปแล้ว หรือไปที่ต่างๆ เราก็ถือว่าเป็นผู้สุขโต แปลว่าเป็นผู้ไปดี อ่า ก็ ดังที่อาตมาได้ อ่า สัมโมทนียกถามา ก็ขออ้างเอา อ้างอิงเอาคุณอานุภาพแห่งคุณพระพุทธพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยน้อมนำส่งให้คุณครูนุดานามแก้ว และเจ้าภาพทุกท่านและญาติโยมทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ประสบสิ่งสำเร็จเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ